สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเจนค่ะ
ส่วนสูงและน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
สูง 159 ค่ะ น้ำหนัก 46 ค่ะ
วันหนึ่งถ้าสมมติน้องเจนมีแฟนน้องเจนอยากพาแฟนไปสถานที่ไหน
อยากไปทะเล
ทำไมต้องเป็นทะเลครับ
ชอบบรรยากาศชิลๆริมทะเลนั่งแบบคุยกันกุ๊กกิ๊กหนุ่งหนิง
และสเปคที่น้องเจนชอบผู้ชายประมาณไหน
ชอบผู้ชายสูงค่ะ ขาวหุ่นดี แล้วก็คิ้วเข้ม
นิสัยของเขาล่ะครับ
นิสัยตามใจตามใจเจน
แสดงว่าเจนเป็นคนที่เอาแต่ใจ
ไม่นิดนึง
ชอบให้แฟนตามใจเรา
ใช่ แต่ว่าผัดกันตามใจไง แต่ว่าขอมากกว่านิดนึง
อ๋อ อยากได้ผู้ชายที่ทำอาชีพไหน
ใช้ได้หมดเลย ดูแลกันและกันได้ ไม่พากันลำบากอะไรเงี้ย
ผู้ชายเดินมาแต่ไกลนู่นเลยสิ่งแรกที่น้องเจนจะมองเขาอวัยวะใดในร่างกาย
มองโดยรวมส่วนสูง ดูมีเสน่ห์อะไรเงี้ย แต่ไกลออร่า
เอเชียหรือยุโรป
เอเชียค่ะ
เลือกอาหารที่จะให้เขาได้อย่างหนึ่งอยากมอบอาหารอะไรให้กับเขา
ซูชิ เพราะว่าชอบกิน
อ๋อคือเจนชอบกินเองไม่เกี่ยวกับเขาเลย
ใช่
สมมติว่าแฟนคนนั้นในอนาคตที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมอบ3คำให้กับเขาได้น้องเจนอยากจะบอกอะไรกับเขา
รีบมาค่ะ
กวักมือด้วย
รีบมาค่ะ
คังคูใบเหรอ
Ooh, it's the ride of your life. Hold on, 'cause baby, I might just give you.
กำลังมองหาแฟนอยู่ใช่ไหมครับคอมเมนต์และแท็กลิงก์หน้าไบโอมาได้เลยนี่ไง